ก็ตีปากไม่ได้
เวรกรรม เตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับ เดี๋ยววันนี้มาดูผลงาน จะได้ จะได้กุ้งสักตัวไหม
ขมักเขม้นกันใหญ่
ประกอบกัน วันนี้มาพักผ่อนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ศึกใหญ่
พรุ่งนี้เอาจริง พรุ่งนี้ศึกใหญ่ครับ
อืมคุกเลย ครับ มือเปื้อนอยู่
สวัสดีครับ นานาผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ทีมงานตกปลาพ่อบ้านใจกล้านะครับ ก็มาหาที่พักผ่อนตกปลาตกกุ้งกันเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็ มากันที่ ริมธารา โฮมสเตย์แม่กลองนะครับ ก็ ลง มาถึงก็ ลงเบ็ดไปแล้วครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ รอผลงานกันครับว่า วันนี้เราจะได้กุ้งหรือได้ปลา กันบ้างหรือเปล่านะครับผมก็ ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไป ดูภายในห้องพักกันก่อนนะครับ อันนี้เรามาถึงแล้วก็ ทางน้าแดงก็เช็คอินนะครับ ผ่านโครงการ เราเที่ยวด้วยกันครับก็มีส่วนลดไปอีกนะครับ เรามาหกคนก็ตกคนละสามร้อยหกสิบบาทนะครับที่นี่มี อาอาหารเย็นให้หนึ่งมื้อแล้วก็พร้อมอาหารเช้าด้วยนะครับ เรามาถึงก็ทางที่นี่เขาเขาก็ เปลี่ยนห้องให้ครับผมเพราะว่า ที่เราจองไว้จริงๆปกติไม่ใช่ห้องนี้ครับเป็นห้องหกคน แต่อันนี้ทาง ที่ ริมธารานี่เขาเปลี่ยนให้เพราะว่าห้องนี้เขาเลื่อนพอดีครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นห้องนี้ให้เราห้องนี้จริงๆพักได้แปดท่านนะครับ นี่นะครับมีห้องน้ำสองห้องครับผม เดี๋ยวเราไปดู ภายในห้องนอนครับ นี่ครับภายในห้องนอน ก็ปูให้เราครับมีผ้าขนหนู ให้ด้วยนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็น ภายในห้องพักนะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็ติดริมน้ำครับผม แล้วคืนนี้เดี๋ยวผมกับน้าแดนก็ จะนี่นะครับหย่อนตกกุ้งกัน ด้านหน้าห้องพักนี่เลยครับ บรรยากาศดีมากครับ ก็นี่นะครับทุกท่านก็ ถ้าอยากมาพักผ่อนริมน้ำมาตกปลาตกกุ้งกันที่นี่ก็เป็นอีกที่นึงครับที่ แนะนำเลยครับ ริมธารา โฮมสเตย์แม่กลองครับผม ตอนนี้สามารถใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับ อ่ามาแล้วครับแต้มแรกนะแดน มาดูกันครับว่าปลาอะไรครับ รอมานานครับ
ดุกดุกไปปรากฏ
อ่ามาแล้วครับแต้มแรกนะแดนครับปรากฏครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เหยื่อหนอนริบบิ้นครับนี่ มาแล้วครับแต้มแรกสำหรับที่ริมธาราแม่กลองโฮมสเตย์นะครับ อ่า เดี๋ยวดูผลงานต่อไปนะครับ ไม่จับ มีต่อแต่ไม่จับ จับจับไม่ติด ดึงไปนิดนึงที่แล้วก็รอจังหวะหน่อย นั่นไม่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 เข้า ครับ
อยู่ไหมครับ
อ้าวน้าแดนมาอีกแล้วครับแต้มที่สอง กดเหมือนกันเลยครับ
แทบกลืนเลยมั้งเนี่ย กดไซส์สวย
ตัวเด้งๆ
บอกว่าเลย น้องแพน
สงสัยอ่ะไอ้นั่นอ่ะ ประจวดอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
ประจวดแว้น
ก็คือได้แบบไม่รู้ตัว
รู้ตัวดิเพราะมันลากเบ็ดคันเบ็ดตก แล้วตัวเบ็ดมันเล็กไงใช่ป่ะ เหมือนประจวดอ่ะ ใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่ป่ะ
ประจวดนั่นแหละ
เออ เพราะทรงมันคล้ายๆเหมือนปลาม้าที่หางเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ประจวดแว้น ไม่แห้วแล้ว ประจวดแว้น
ผมรู้เป็ดเบลเลอร์
ฮะ
เป็ดใหญ่อะ
เป็นตัวเล็ก
เอาไปเลย
ก็เป็น บรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมง หกโมงครึ่งครับ ตื่นเช้ามาดูครับโหน้ำลงเยอะมากเมื่อคืนน้ำแรงมากครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ตื่นเช้ามาก็เดี๋ยวเราทานอาหารเช้ากัน ก็คงเดี๋ยวต้องเก็บสัมภาระเตรียมออกแล้วครับว่า วันนี้ ผมกับน้าแดนก็ เตรียมไปทำศึกใหญ่กันครับที่กระเตง ไต่ปีชาบ้านแหลมครับผมก็ไปซ้ำกันอีกรอบนึงครับ ว่าจะได้ ผลงานเป็นที่น่าพอใจกันบ้างไหม ครับผมนะทุกท่านก็ ตื่นเช้ามาครับ ก็ ผมต้องสรุปผลงานครับเมื่อคืนก็ กุ้ง ไม่ทำงานครับเมื่อคืน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเมื่อวานทำไมไม่มีกุ้งเลย ไม่ไม่จับไม่ตอดเลยครับ ดีว่าน้าแดงได้ ปรากฏมาปลอบใจสองตัวครับผมก็ได้ปลาจวด มาตัวนึงครับ สองนิ้ว ก็ ถือว่าไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรครับได้มาพักผ่อนครับ ยังไง ฝากนะทุกท่านติดตามชมผลงานของพวกเราทีมงานพ่อบ้านใจกล้าด้วยนะครับ YouTube Channel พ่อบ้านฟิชชิ่งครับผมก็ ช่วยเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปของ พวกเรานะครับ กด subscribe หรือติดตามได้เลยครับผมสำหรับ คลิปนี้ ผม และทีมงาน ตกปลาพ่อบ้านใจกล้าก็ขอลาไปก่อนครับ ติดตามชม กันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวเราก็จะ เช็คเอาท์ออกกันแล้วครับไปลุยกันต่อที่กระเตงไต่ปีชานะครับผมตามชมผลงานในคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ